หาวหันสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่เจ้าผู้ทุกคนพี่น้องไอ้เด้ข้างในเนี่ยโอ้อันยังหาไปขุดแมงกวายมาเนี่ยเลยเตรียมปองไว้เนาะขุดแมงกวายมาอีมาแกงซะบอนกับมาตองไอ้โอไปเอามึงว่าใน อีมาแกงซะบอนโอหลามซะบอนกับมาตองข้างในเด้ ย่างไปหน่อยนึงเทไปย่างไปตามตั้งอันเคี้ยวเคี้ยวเอาเทเลยเตรียมปองไว้มั้ง พี่น้องไอ้เด้มื้อนี้เนี่ยโอ้ยอันอีแกงบอนอ้อหลามบอนสะแมงกวายเด้เสียงเสียงน่ะ บอนแม่นไปเก็บมึงว่าเนาะเด้บอนหวานกับมาตองอันใครแม่นไอ้อ้อหลามสะแมงกวายแมงกวายไปขุดไม่กี่อัน ไอ้เด็เจียงมันก็มีบอนหวานมีฟักอื้อฟักเต่า แล้วก็มะตอง มะเอือดลิบมะเขือขมหน่อยนึงแล้วก็สลาง หอมจี้แล้วก็หอมสแลบบะคิงเฮ็ดถนนหน่อยนึงแล้วก็สะจ้าหัวหอมบัวเด้ เออหลามบอนเซออันแมงกวาย เฮ็ดแบบใต้หลามเฮา เสียงตึกพี่น้องเอ้ย งอมน้องงอนหน่อยเด้ พี่น้องเอ้ยเด้ขณะนี้แมงกวายเนี่ยโอ้ก็แกะอันปีมันออกไม่ได้เด้ แกะปีออกแล้วก็กำลังอีสาแกงบอนเทเราแค่ไหนกำลังอีสาหม้อเทเราเสียงตึก เอ วี เอ น่ะ พี่น้องเอ้ยเด้เสียงมาเสียงไหนเด้ แกงบอนในจอยเทเด้อันแมงกวายจะติ้ง จานใหญ่นึงเด้เสียงตึก เอาแมงกวายซะพี่น้องเอ้ยเด้ โอ้คักจะเสียงตึกเด้งอมงอนน่ะแมงกวายติ้งฝาทองพี่น้องเอ้ย เสียงตึก เคยเฮ็ดกินอยู่กว่าแกงบอนใส่แมงกวายน่ะ เอาฟักหอมซะพี่น้อยเลยกากซึกมีสลางสะใจ หอมจีแล้วก็ฟักหอมสแลบ นี่เสียงตึกพี่น้องเอ้ยครับคักน่ะ พี่น้องเอ้ยเด้ข้างในก็ตัวหังก็สุกได้เด้ ไอ้โอ้กำลังเห็นเอี่ยวเอามาตำหน่อยเด้ครับข้างน่ะเบิ่งนี้เด้เสียงตึก แกงว่าลามบอนใส่แมงกวายใส่แต่แมงกวายใช่แล้วบ่มีเหงื่อใส่ ใส่แมงกวายก็คักแล้วเนาะ นี่เป็นตาคักตึกเสียงแต่เสียงมาแมงกวายจะว่าก็เอฟาดทอง พี่น้องเอ้ยเสียงแต่เสียงมา Sướng ꞌtẹ sướng ꞌva ꞌpi ꞌnọng ơi, sướng mốc sướng chaư đê, keng ók lam bôn sa ꞌmeng ꞌquái. Sướng ꞌtẹ sướng ꞌva, ngon ꞌtẹ ngon ꞌva, hứ, đứ ꞌmo pỉn pỉn ꞌtẹ lỏ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng ơi đê, khăn ꞌnị ꞌcọ tăm đảy đê. Báu tăm mun đai ꞌnọ, tăm mun đai ꞌcọ báu chép nả đê. ꞌPó tăm ꞌpó ăn tắt tắt ꞌmắn. Hết khăn ꞌnị lỏ chắng chép nả, tăm mun đai ꞌcọ báu chép, sướng tứk ꞌpi ꞌnọng ơi. Khắp khắc nả. Đê. Ngon ꞌtẹ ngon ꞌmá, ngon ꞌtẹ ngon phướng. ꞌKhới ꞌhệt kin dú ꞌquá keng bôn sa ꞌmeng ꞌquái nả đê, sôm mốc sôm chaư ꞌlẹo lo ꞌpi ꞌnọng ơi. Khăn ꞌnị ꞌcọ au sa mỏ tứm ꞌnọi ꞌnưng hảư ꞌmắn phốt ꞌchím ꞌbớng ꞌmen ớt ꞌmen cưa ꞌlẹo ꞌcọ kiêm ꞌmí tóc ꞌí kin ꞌtẹ lo ꞌpi ꞌnọng ơi, khắp khắc nả. Sướng tứk. Đứ ꞌmo pỉn pỉn. ꞌPi ꞌnọng ơi đê, khăn ꞌnị ꞌcọ phốt ꞌlẹo. Thửa uốt ꞌlẹo đê. Thả ꞌnặm hẻng ꞌnọi ꞌnưng cón ꞌnọ, ꞌcọ kin ꞌcọ đảy. Khắc tứk, ꞌchím ꞌnọ ꞌmen ớt ꞌmen cưa ꞌlẹo. ꞌPi ꞌnọng ơi đê, khăn ꞌnị ꞌcọ ꞌlẹo ꞌlẹo đê, ꞌmá ꞌnớ kin ók lam bôn sa ꞌmeng ꞌquái ꞌnớ ꞌmẹ ꞌô nả đê. Khắp khắc nả, sướng sướng nả. Khắc tứk đê, au ꞌmeng ꞌquái sáư, phạt thong sáư, hứ, sướng sướng nả ꞌpi ꞌnọng ơi. Khốp ꞌva ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmeng ꞌquái túp túp ꞌlẹo ꞌquá, sướng tứk ꞌpi ꞌnọng ơi đê, ta chép tứk ꞌmá ꞌnớ. ꞌMá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, kin khảu ꞌnắm ꞌmẹ ꞌô nả đê. Phả ꞌcọ phôn pên ꞌdui ꞌdui dú ꞌhịn đê. Sướng sướng nả đê. Khắc tứk. Ók lam bôn sa ꞌmeng ꞌquái ꞌnị đê. Ta chép tứk ꞌmá ꞌnớ. Khắp khắc nả đê. ꞌCọ ꞌhệt kin dú ꞌquá. Ăn ꞌnị tắc ꞌcắm đa ꞌcọ ꞌmen ꞌmeng ꞌquái mết, ꞌmeng ꞌquái phá thong. Chép tứk ꞌpi ꞌnọng. Ừ. Ê, ꞌmeng ꞌquái ꞌcắm tô song tô la la sướng sướng à. Ừm. Ngắm ꞌhọt ải êm ꞌchớ, ải êm ꞌchương kin ꞌnê. Ừ. Au pay ꞌcọ ngắm ꞌhọt êm ꞌme. Hê ꞌchạu ꞌnị ꞌlụk lai ꞌcốn ꞌnọ. Tô ꞌnị tô pên ꞌlụk lả sa ꞌlẹo ꞌmen ꞌmeng ꞌquái, ꞌmeng ꞌquái ꞌnọi ꞌnưng thế ꞌlẹo ꞌmen ꞌlưạk kin té ꞌmeng ꞌquái. Ê, ꞌpo ꞌme ꞌcọ báu đảy kin sa ꞌmeng ꞌquái ꞌnị, ꞌmen hảư ꞌlụk kin sa ꞌhịn. Ngắm pay ꞌcọ ꞌnhính tốc ꞌnọ. Khắc tứk.
อืม เจ้าของเราพี่น้อง นี่หม้อเป็นปิ่น กำสีหัดตัวละ เอ๋ไก่แมงกวายเหลือ เหลือ อืม ยังเข้ากันดีแต่นะพี่น้องเนาะ น้ำหอมแบบป้อนแม่เคยเฮ็ดกินหากินเนี่ยเนาะ มาเออมาเนาะ โถยโตเป็นลูกหลานลูกไอ้ซอย ที่กินแต่แมงกวายแต่กินแกงบอนกำได้แน่ เอ้แม่ก็จิ้วว่าบ่กินเต้าให้ลูกกินเม็ดแต่ ใครมากินอย่างไอ้เอ้แม่เคยเฮ็ดให้กินนั่นความงามฮอด คักแต่คักว่าดีแต่แบบพูดแมงกวายมา ฝนยังข้าวฝน แมงกวายละลายแล้วพี่น้องพัดท้อง แหงไก่กับแก้วว่ายเนี่ยแก้วบ้างเออครบปุ่มมันเนี่ยตับตุบอะตุบอะหัวหม้อนะพี่น้อง อืม ไอ้หมอปิ่นปิ่นนะจ้าพี่น้อง ผมหอดไปกันแต่อย่างไปได้กินที่นี่ก่อน ถึงมาไม่ได้กินเนื้อกินยำก่อน กินที่นี่แต่ยันเคยกินน้ำกันน้องของน้ำหอดแต่ละ ตักกำลังกับคนแมงกวายตุกตุก Sướng ꞌtẹ sướng ꞌva. ꞌNị ꞌmí kỉ ải ố pay khút ꞌnị. ꞌPo đi ăn sau bản sau cai ꞌmá ꞌnọ, ꞌmá hên ải ố. Ăn ꞌva mủa cong kỉ ꞌquái dú ꞌnị cảu uối síp uối, cảu ꞌiạk síp ꞌiạk. ꞌNái ꞌcú phủ đi phủ lắc ꞌnhắng ꞌva ỉn ꞌchớ ꞌnị kin ꞌchớ ꞌnị kin pươn pay đê. Pha ơi, chắc ꞌí tóp sau ꞌnị ꞌva ꞌnhắng báu ꞌhụ ꞌva ꞌnớ, ta sa ꞌcọ ꞌnhắng ư ư ꞌtẹ sau ꞌlẹo sa. Cảu uối síp uối. ꞌNái ꞌcú ꞌnị phủ đi phủ ngắm ꞌnặn, pay kin ăn ꞌnéo ꞌnị ꞌhịn, sướng tứk ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌHáu au ꞌmá ꞌháu ꞌcọ ꞌmá săng ꞌvạy kháo hơng ꞌnưng ꞌmắn khỉ ók, ꞌháu ꞌmá ꞌche ꞌnặm ꞌláng ók ꞌnặn ꞌnọ, ꞌmắn ꞌcọ. Té ꞌva phủ báu ꞌkhới kin ꞌmắn. Té ꞌcọ ꞌnị ꞌnặn té ꞌí khỉ lim té ꞌnọ, phủ ꞌkhới kin. ꞌCứ té lăm ꞌcứ ải ố à, ꞌcứ bản ꞌmướng ải ố ꞌhịn phủ ꞌkhới kin ꞌhịn sa ꞌcọ ꞌí báu ngắm hăng té ꞌnọ. Bang ꞌtưa té lăm bang bón ꞌnị báu ꞌkhới kin ꞌhụ ꞌnị ꞌnị ꞌnọ. Bang ꞌtưa pên té lăm đun ꞌmá ꞌmắn báu ꞌmí nhục ăn pay khút ꞌmeng ꞌquái ꞌnọ ꞌnị. ꞌCọ ꞌí ăn lim té ꞌnọ, bang ꞌtưa té lăm đun ꞌmá ꞌlụk ꞌlụn ꞌlụk ꞌlụn lan ꞌnị. ꞌLụn ải ố chăm chiếng căn cắp siam, chắp siam chắp cong keng sa ꞌnọ, khảu pay ăn cang tông khút ꞌmeng ꞌquái ꞌhịn. Chảu au ꞌla ꞌla té ꞌpơm cu, ꞌnưng ꞌpơm song ꞌpơm ꞌhịn ꞌla ꞌla té ꞌnọ. <laughs> Khay ꞌmắn ꞌmí tô ꞌngúa tô ꞌquái ꞌlẹo, ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌtẹ báu ꞌva ꞌcọ báu đảy kin ꞌlẹo ꞌmeng ꞌquái ꞌnị. Té ꞌva dú bản ꞌmướng ải ố dú ꞌnhắng ꞌmí tô ꞌquái sa ꞌnhắng pói, ꞌngúa ꞌquái sa ꞌnhắng pói. ꞌMeng chắc cúng sa ꞌcọ báu kin ꞌnớ ꞌcọ ꞌpi ꞌnị. ꞌMeng chắc cúng ꞌmeng ꞌquái ꞌhéng báu ꞌva cá. ꞌCốn té ꞌchạu ꞌmen keng bòn ꞌmắn sa ꞌmeng ꞌquái ꞌnị té ꞌlẹo. Khay ꞌmen keng bòn ꞌmen keng nhứa té báu ꞌmen keng bòn.
เฮ็ดแจ่วก็แจ่บแน่แมงกวายน่ะ ตำแจ่วก็แจ่บ กินบองหมอนึง จงแม่นะเฮียนกินแล้ว เขายังไม่ได้มา สองอันมามันมีขี้อยู่หนังกวางพุงมันแน่แล้วก็ ขี้ริมอย่างอีได้กินขี้กว้านี่ว่าแต่ละเนาะเป็นงำแต่ละผมเคยกินนะ แต่ว่ามีขี้เนาะแห้งคักนะครบขี้มันอ่อนมินซุยอะแห้งคักให้เนาะ อืม แมงกวาแล้วล่ะพี่น้อง คักตึก อืม หน่อยนักหน่อยหนาเนาะ ก็เลยกินแมงกวาสะอดามบ่เนี่ยยุคนี้เนี่ย ในเมืองอันนี้บ่ฮู้แต่ละเนาะอีบ่ฮู้ คนในเมืองแบบว่า เคยกินอาหารในเมืองอีบ่เคยกินอาหารแบบ ธรรมชาติบ้านนอกคือนี่เนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่คักบ่ จะโหลดเต้ากินบอลให้ล้ำ ตักกำหนักก็แม่นแมงกวาแม่น อาหารมันนี้นะพี่น้องนะว่าแค่นี้ขนาดนะครับแป้งไอ้หนูกันนะ อาหารพื้นบ้านอาหารบ้านนอกคือฮู้เนาะ อันนี้ก็ฟ้าไวเลส มึงไอ้กล่องเป็นเนื้อรำก็รู้อยู่ตัวผู้ให้ผู้ให้บ่ว่าเนาะ เอาเป็นตัวนึง บ๊ายบาย